พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคุณผู้ชมครับในหน้าร้อนนี่นะครับนอกจากเราจะเลือกรับประทานอาหารคาวหวานที่มีอุณหภูมิเย็นๆแล้วนะครับการเลือกส่วนประกอบหรือรูปแบบของอาหารที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับพลมากับเมนูคลายร้อนถึง5เมนูด้วยกันครับเมนูรับร้อนของพลจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าได้แค่ไหนนะครับจะต้องไปพิสูจน์กันในครัวครับ รับร้อนกันด้วยอาหารที่มีบรรยากาศของความสนุกสนานกันดีกว่านะครับเด็กๆชอบทานพิซซ่าครับพลทำพิซซ่าในเมนูนี้เนี่ยให้มีความน่ารักน่าชังเพิ่มขึ้นไปอีกโดยทำให้มีลักษณะเป็นเหมือนอมยิ้มครับเอาละครับก่อนอื่นนะฮะเรามาทำตัวโดกันก่อนละกันตัวโดเนี่ยเราจะใช้น้ำอุ่นนะครับอันนี้ก็อุ่นประมาณว่านิ้วยังสัมผัสได้ประมาณ 45-50 องศานะครับเราใส่ลงในชามผสมก่อนเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปที่ผิวหน้าของน้ำอุ่นนะครับใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับน้ำตาลก็จะเป็นเหมือนอาหารของยีสต์นะครับจะทำให้ ยีสต์โตเร็วมากขึ้นครับแล้วเราก็พักไว้ครับประมาณ5นาทีครับจนผิวหน้าของส่วนผสมของเหลวตรงนี้นะครับมีลักษณะเป็นฟองๆครับและสำหรับพิซซ่าอมยิ้มนะครับเราก็จะมีไม้เสียบด้วยใช่ไหมฮะเวลาที่เราต้องเอาไม้เนี่ยไปย่างหรือไปอบเนี่ยนะครับความสำคัญข้อหนึ่งก็คือเพื่อกันไม่ให้ไม้แตกนะครับเราควรจะเอาไม้เนี่ยไปแช่ในน้ำก่อนครับอันนี้พลก็แช่ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวยีสต์ของเราเห็นไหมครับว่าผิวหน้าจะเป็นลักษณะเป็นฟองๆแล้วนะฮะก็แปลว่ายีสต์เริ่มทำงานแล้วปล่อยสร้างอากาศออกมาแล้วนะครับเราเอาแป้งนะฮะผสมกับเกลือครับ ร่อนครับผม ใส่ลงไปหมดเลยนะครับทีเดียวนะฮะ และน้ำมันรำข้าวนะครับประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะครับ คนเร็วๆครับผม พอแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นลักษณะนี้นะครับที่เหลือเราใช้มือได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำแป้งใส่กลับลงไปในชามผสมนะครับหาพลาสติกคลุมนิดนึงแล้วก็นำไปพักในที่อุ่นๆเป็นเวลา40นาทีนะครับให้แป้งขึ้นตัวหรือว่า proof ดีนั่นเองครับและสำหรับหน้าพิซซ่าของเรานะครับเอาใจเด็กๆครับมีสับปะรดนะครับมีหมูแฮมมีชีสมอสซาเรลล่านะครับแล้วก็ตัวมะเขือเทศเนี่ยพลใช้ซอสแบบที่ทานกับ พาสต้าเลยนะครับง่ายๆครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เราจะใส่ลงไปด้วยนั่นก็คือมะกอกดำครับมะกอกดำก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากมะกอกเขียวมากมายมะกอกดำก็เป็นมะกอกที่ สุกนะครับกว่ามะกอกเขียวทานมะกอกเยอะๆก็คุณค่าเยอะแยะมากมายนะครับช่วยบำรุงสายตามีวิตามินมีแร่ธาตุแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยครับผมจะสับมะกอกนะครับให้หยาบๆเล็กน้อยก่อนครับ ใส่ลงในชามผสมนะครับ สำหรับเครื่องอื่นๆที่มีนะครับเราก็มีสับปะรดนะฮะอันนี้ผมก็สับหยาบๆเช่นเดียวกันครับซับน้ำออกเล็กน้อยนะครับหมูแฮมครับเช่นเดียวกัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ผสมนะครับให้ทุกอย่างเคล้าเข้ากันครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวแป้งพิซซ่าของเราดีกว่าครับเมื่อกี้หลังจากที่พลพักนะฮะ ไปประมาณ40 นาทีขึ้นดีแล้วนะครับเราจะพิสูจน์ยังไงนะฮะคุณผู้ชมง่ายๆครับเราเอานิ้วเนี่ยครับแตะไปที่แป้งแล้วลองจิ้มไปที่แป้งโดดูนะครับถ้าเผื่อเขาบุ๋มแล้วไม่พองกลับขึ้นมาก็แปลว่าแป้งพรูฟได้ที่แล้วครับ พยายามคลึงให้แป้งมีลักษณะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ ได้แล้วครับ24 คูณ 24 เซนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทาพาสต้าซอสครับบางๆนะครับผม ชีสมอสซาเรลล่าครับ ตอนนี้ผมเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับที่200 องศาครับ เอาละครับพอเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจิ้มไม้ไว้ก่อนเลยนะครับ อบพิซซ่าอมยิ้มเป็นเวลา15 นาทีครับ ชีสกำลังละลายเยิ้มๆเลยนะครับพิซซ่าของเราได้ที่แล้วครับ เวลาที่เพิ่งออกจากเตาอบเนี่ยครับอย่าเพิ่งทานนะครับปากอาจจะพองได้ครับทิ้งไว้ประมาณ3 นาทีแล้วก็รับประทานได้ทันทีครับพิซซ่าชิ้นเล็กของพลที่พร้อมจะอร่อยภายใน 3-4 คำนะครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูรับร้อนพิซซ่าอมยิ้มครับ ในช่วงฤดูสงกรานต์นะครับหรือช่วงที่อากาศร้อนๆเนี่ยครับคนไทยจะชอบทานขนมจีนครับซึ่งขนมจีนตัวที่รับประทานกันเป็นประจำเลยนั่นก็คือขนมจีนซาวน้ำครับเพราะว่าในขนมจีนซาวน้ำเนี่ยครับเขาจะมีส่วนประกอบมากมายเลยที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขิงหรือจะเป็นสับปะรดเองก็ตามนะครับและอีกหนึ่งองค์ประกอบในขนมจีนซาวน้ำที่มีรสชาติน่ารับประทานมากๆนั่นก็คือแจงรอนครับแจงรอนทำง่ายครับส่วนประกอบหลักก็เป็นปลากายเป็นผักชีสับแล้วก็น้ำพริกแกงคั่วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวแจงรอนกันนะครับอันนี้พลมีหัวกะทิอยู่แล้วเราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับเพื่อทำให้เป็นหางกะทินะครับแล้วนำไปตั้งไฟครับสำหรับตัวของแจงรอนเองนะครับพลก็จะมีผักชีครับผมเราจะใช้ใบผักชีนะครับสับลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ในการนวดนะครับถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากให้โดนมือของเราเนี่ยนะถุงมืออเนกประสงค์ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับพริกแกงคั่วครับผมใส่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ขยำให้ส่วนประกอบเข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปั้นตัวแจงรอนของเราให้เป็นก้อนเล็กๆครับ เราปั้นแจงรอนนะครับเป็นลูกเล็กๆครับแล้วก็นำไปต้มในหางกะทิครับเวลาที่เราปั้นนะครับมือชุบน้ำนิดๆนะครับจะทำให้ปั้นง่าย เนื้อปลากายจะไม่ติดมือเราครับ แจงรอนสุกดีแล้วนะครับก็จะพองตัวขึ้นนะฮะแล้วก็จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ เราก็ตักออกมาได้เลยครับ กะทิที่เราเสิร์ฟนะครับจะเป็นหัวกะทินะครับเราก็ไปเคี่ยวให้ข้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีเสิร์ฟกับน้ำตาลกระเทียมขิงสับปะรดนะครับมีน้ำปลานิดหนึ่งให้ปรุงรสตามที่ชอบนะครับแล้วก็มีมะนาวด้วยครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะจัดแจงรอนไว้ข้างๆขนมจีนของเราให้สวยงามครับ นอกจากนั้นนะครับนำกุ้งแห้งนะครับมาโรยบนขนมจีนครับแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูเล็กน้อยครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับรับร้อนสดชื่นสดชื่นจากสับปะรดขิงกระเทียมนะครับแล้วก็กะทิรวมถึงแจงรอนที่มีกลิ่นหอมของกะทิด้วยนะครับและนี่ก็คือขนมจีนซาวน้ำครับ แล้วร้อนอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรดีไปกว่าสิ่งที่จะทำให้เราสดชื่นและต้องดีต่อสุขภาพครับผมจะทำนะครับลิ้นจี่กะทิหวานเย็นครับสูตรนี้ไม่ยากเลยครับเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกับไอศครีมแต่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องปั่นไอศครีมนะครับเพียงแต่ว่ามีเครื่องปั่นน้ำที่เรามีอยู่ตามบ้านปกติก็ใช้ได้แล้วนะครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับเราจะนำลิ้นจี่นะฮะซึ่งเป็นลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยแหละนะครับใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับแต่เราจะแยกส่วนเนื้อออกมาก่อนนะครับนำไปตั้งไฟ กับน้ำตาลทรายครับ หลังจากที่น้ำลิ้นจี่ของเราแล้วก็น้ำตาลทรายเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณ2นาทีครับให้ข้นขึ้นเล็กน้อยครับหลังจากนั้นเราก็นำออกจากความร้อนครับเราใส่ตัวลิ้นจี่ที่เหลือนะครับลงไปครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ นำใส่ลงในเครื่องปั่นน้ำครับสำหรับตัวกะทินะครับวันนี้ผมเลือกที่จะใช้กะทิธัญพืชครับกะทิธัญพืชนี่เขาทำจากน้ำมันรำข้าวครับอุดมไปด้วยวิตามิน E นะครับไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโอริซานอลด้วยครับอาหารหรือของคาวของหวานอะไรก็ตามนะครับที่เราใช้กะทิเราสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นกะทิธัญพืชได้หมดเลยครับเอาละครับหลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราก็แค่เตรียมถาดนะครับที่ใช้ทำก้อนน้ำแข็งด้วยครับมาเทใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปแช่แข็งครับเมื่อแข็งดีแล้วอยากจะรับประทานเมื่อไหร่ก็นำออกมาปั่นให้เนียนดีก็พร้อมรับประทานเลยครับหลังจากที่แข็งแล้วนะครับเราก็แค่เอาออกจากพิมพ์ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็แค่นำก้อนน้ำแข็งเนี่ยนะครับมาใส่ในเครื่องปั่นน้ำครับ เราก็ปั่นครับ เอาละครับ ปั่นให้ตัวน้ำแข็งของเราเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นครีมๆใช้ได้แล้วครับ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะครับเราก็แต่งด้วยใบสะระแหน่ให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือความเย็นแบบสดชื่นสดชื่นต้อนรับฤดูร้อนแบบนี้นะครับกับลิ้นจี่กะทิหวานเย็นครับ เมนูอาหารดิบบางเมนูไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะครับอย่างทูน่าทาทาเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมไปได้ทูน่าเกรดซาชิมิมาสักชิ้นหนึ่งดีๆเนี่ยนะครับนำมาปรุงเป็นทูน่าทาทาได้ง่ายมากครับวันนี้ผมจะทำทูน่าทาทาซึ่งเสิร์ฟกับซอสสีเขียวทำจากสมุนไพรไทยมากมายเลยครับ และสำหรับซอสเขียวนะครับพลซอยต้นหอม1ช้อนโต๊ะ ผักชี2ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าครึ่งเม็ดไม่ใช้เมล็ดข้างในนะครับ แล้วก็นำไปโขลกกับเกลือและกับพริกไทย หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ และน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะครับ เราก็จะได้ซอสสีเขียวสวยงามแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนครับและสำหรับตัวทูน่านะครับพลก็จะมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึงครับ หลังจากนั้นก็ซอยหยาบผักชี ต้นหอม นำมารวมกันแล้วก็สับให้พอเข้ากันดีครับ และสำหรับทูน่าทาท่าสูตรนี้นะครับพลทำเป็นคำเล็กๆครับเสิร์ฟบนบิสกิตเนี่ยครับซึ่งเราใช้เป็น digestive biscuit นะครับพลจะพกติดบ้านไว้ตลอดเวลาครับเนื่องจากว่าทำของคาวก็ได้ทำของหวานก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพลจะแต่งหน้าตาเป็นยังไงครับบีเนื้อส้มโอวางลงบนบิสกิตนะครับ ตามด้วยทูน่าทาท่าที่เราทำไว้ หลังจากนั้นโรยด้วยซอสเขียวเล็กน้อย แต่งด้วยมะเขือเทศเชอร์รี่ ตามด้วย sour cream กระเทียมทอด และก็ตกแต่งด้วยใบผักชีสวยๆครับ สดชื่นรับร้อนนะครับสามารถเป็นอาหารว่างระหว่างวันก็ได้นะครับและนี่ก็คือทูน่าทาทาซอสเขียวครับ สำหรับคนที่ชอบทานสปาเกตตี้ meatball นะครับแต่รู้สึกว่าโอ้โหมันหนักเหลือเกินอยากจะให้รู้สึกว่าเบาบางลงนะครับพลก็เลยประยุกต์เมนูนี้ขึ้นมาครับเมนูนี้เป็นพาสต้ากับ chicken ball ในซุปมะเขือเทศครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวของซุปกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะซุปเราต้องใช้เวลาเคี่ยวนิดหนึ่งนะฮะ จุดไฟนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผม ไม่ต้องเยอะมากนะครับ celery นะครับให้เราจับเนื้อของ celery นิดนึงนะครับถ้าเกิดด้านนอกเขาแข็งนะครับและสีเข้มเราต้องเอาออกครับไม่งั้นเวลาที่เราไปปั่นแล้วมันจะเป็นเหมือนเสี้ยนๆนะครับ ซอยกระเทียมครับ ทั้งหมด3กลีบนะครับ ผัดผักทั้ง3อย่างนะครับประมาณ5นาทีนะครับแล้วเราค่อยใส่กระเทียมลงไปครับ ปรุงรสนะครับเกลือ พริกไทย แล้วก็ผัดต่ออีกประมาณสัก3นาทีครับ แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับตรงที่ก้นหม้อของเราเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่ติดก้นหม้อเล็กๆบางๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใส่เนี่ยฮะส่วนประกอบของมะเขือเทศนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศบดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตัวมะเขือเทศเนี่ยครับก็จะทำให้พวกเศษผักที่ติดอยู่ตรงก้นหม้อเนี่ยนะครับหลุดออกอย่างง่ายดายเห็นไหมครับ นะฮะ พอตัวมะเขือเทศของเราเริ่มเดือดนะครับผมก็จะใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็จะคอยให้สต๊อกของเราเนี่ยเดือดนะครับแล้วก็ผักที่อยู่ในซุปเนี่ยนุ่มดีครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัว chicken ball ของเราดีกว่าครับ สำหรับตัวลูกชิ้นไก่หรือ chicken ball ของเรานะครับเราก็ใช้เนื้อไก่บดนะครับ ซอสเพสโต้ครับเราใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ พลไม่เอาส่วนของน้ำมันเท่าไหร่นะครับเอาตรงที่เป็นเนื้อครับใส่ลงไปเลยครับที่เหลือก็ปรุงรสนะครับพริกไทย เกลือครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะทำให้ตัวเนื้อไก่ของเราเนี่ยนุ่มและเพื่อสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะครับเราต้องเลือกเกล็ดขนมปังเนี่ยที่คุณภาพดีนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ไม่มีสารฟอกขาวใดๆทั้งสิ้นใส่ลงไปเลยครับผมผสมกับตัวเนื้อไก่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราใช้ช้อนชาเนี่ยฮะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะครับเตรียมไว้เลยครับก็ลูกหนึ่งก็ประมาณสัก1ช้อนชาพอแล้วครับ หลังจากที่เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเราลองเช็คดูว่าผักนุ่มดีแล้วหรือยังถ้าเผื่อผักนุ่มดีแล้วนะครับเราปิดไฟครับเอาออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ ปั่นเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือนำกลับมาตั้งไฟครับแล้วก็ใส่ chicken ball ของเรานะครับลงไปครับ คนเบาๆนะครับ นอกจาก chicken ball แล้วนะครับปกติแล้วเวลาที่เราจะทำพาสต้าเราจะเอาเส้นไปต้มก่อนใช่ไหมครับแต่สำหรับสูตรนี้พลจะต้มในซุปเลยครับซึ่งพาสต้าตัวที่เราใช้เนี่ยฮะ เราจะใช้เป็นพาสต้าข้อๆนะครับซึ่งเหมาะกับการที่ว่าเวลาเราทำซุปเนี่ยเราไม่ต้องใช้ส้อมเราสามารถใช้ช้อนตักรับประทานได้เส้นพาสต้าตัวนี้ใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับทั้งหมด9 นาทีนะครับดังนั้นเราก็จะใส่ลงไปตอนนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จับเวลาเป็นเวลา9 นาทีเส้นก็จะสุกดีพร้อมรับประทานแล้วครับ ครบ9 นาทีพาสต้าของเราสุกดีแล้วนะครับใช้ได้เลยครับปิดความร้อนได้เลยที่เหลือเราก็แค่ตักใส่ถ้วยซุปสวยๆก็เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนเสิร์ฟก็ขูดพาเมซานลงไปเล็กน้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเวอร์ชั่นเบาๆของสปาเกตตี้ meatball นะครับกับเมนูพาสต้าที่พลเรียกว่าพาสต้า chicken ball ในซุปมะเขือเทศครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับดูแลสุขภาพกายแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพใจของตัวคุณเองและคนรอบข้างด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับพลพรรคนักปรุงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ